ใส่ปุ๋ยทุเรียน ในรอบ 25 วันนะครับเนี่ย ในรอบ 25 วันครูใส่ปุ๋ยทุเรียนครับ ซึ่ง ดูเหมือนใบไม่มีอาหารอยู่ในใบแล้วครับเนี่ย ครับดูเหมือนใบไม่มีอาหารอยู่ในใบแล้วนะครับ ในรอบ 25 วันครับครูใส่ ครับ กิ่งแขนงเต็มเลยครับ ตอนนี้ ครูปล่อยครูเลี้ยงแขนงครับเลี้ยงแขนงเลี้ยงกิ่งแล้วเพราะว่า ครูจัดทรงเรียบร้อยแล้วจัดทรงจัดกิ่งได้แล้วครับ เนี่ยครูจัดทรงจัดกิ่งได้แล้วพวกต้นใหญ่ๆ ครูจัดทรงจัดกิ่งแล้ว ทีนี้ ในรอบ ใบในรอบ 25 วันเนี่ย ครูจะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง25 วันหรือเดือนหนึ่งเนี่ยครูถึงจะใส่ครั้งหนึ่งครับเนี่ย ครับ ครูจะดูที่ใบด้วยนะครับ เหมือนใบ ไม่มีอาหารสะสมแล้วนะครับ ก็เลยใส่ปุ๋ย ก็สูงพอสมควรนี้ก็ตัดยอด ไปหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ 4 เมตรกว่าๆครับ น่าจะ4 เมตรกว่าๆที่เหลืออยู่นี่ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยให้เขาสูงไปก่อน ตอนนี้เขากำลังเร่งโต นี่นะครับเพื่อนๆ